เส้นทางจากตลาดราษีไศลไปอำเภอยางชุมน้อยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่เราข้างหลังเราคือตลาดราษีไศลเราตรงมา ที่จะผ่านเส้นทางไป อำเภอราษีไศลระยะทาง ระหว่างอำเภอนะครับ ยามเช้าๆประมาณใกล้แปดโมงแล้วครับตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงสี่สิบนะครับ ถนนชุมชนแล้วก็บ้านสวยๆนะครับบ้าน เราจะเห็นหลังคาบ้านไม้นะครับนี่บ้านไม้ทรงโบราณยังเห็นอยู่นะครับขวามือเรานะครับนี่ คลาสสิกนะครับนี่ ตกแต่งรีโนเวทใหม่ก็สวยดีนะครับ เช้าๆก็จะมีร้านปิ้งย่างเยอะนะครับออกจาก ราษีไศลมาตรงนี้นะครับ ถนนคดโค้งสวยนะครับมีต้นไม้ใหญ่ๆเป็นต้นเหมือนกับต้นไม้ที่ เรียกว่าโบราณละครับผมว่ามันหลักร้อยปีขึ้นนะครับนี่ต้นยางขวามือนี่นะครับ ก่อนออกจาก ตัวเมืองอำเภอราษีไศลนะครับนี่ รถก็ เยอะนะครับเพราะว่าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนแล้วตอนนี้นะครับ แต่ก็ยังไปได้เรื่อยๆเพราะว่ามันต่างจังหวัดเนาะนี่เห็นไหมต้นยางครับ ต้นยาง ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมีสี่เลนไหมนะครับต้นยาง โบราณยังคงอยู่นะครับตรงนี้ ใหญ่มากนะครับ สองสามคนโอบแล้วครับ มองด้วยสายตานะครับ ฝั่งขวามือเราก็คือเป็นมูลนะครับมูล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  เมื่อกี้มาตัดหน้า วิ่งไม่นะไม่เร็วนะครับวิ่งแค่สี่สิบกว่าๆนะครับไม่ถึงหกสิบด้วยซ้ำไปแต่ว่ามันชุมชนเนาะ ก็เบรกทันแต่ข้างหลังน่าจะเทมา ด้านหน้าหมดเลยนะครับของ <laughs> อุปกรณ์ด้านหลังนะครับ ก็ยังมีต้นไม้ใหญ่ที่เรียงเรียงกันอยู่ริมทางนะครับนี่ ต้นยาง ต้นบกก็ยังมีเลยครับนี่ กระบอกใหญ่ นี่ครับสวยงามนะครับอีกหนึ่งการเดินทางของในพื้นที่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ จากอำเภอราศีไปยางชุมน้อยสามสิบกิโลเมตรนะครับเส้นนี้นะครับ ตามป้ายนะครับข้อมูลตามป้ายนะครับ เส้นทางก็ยังมีความร่มรื่นนะครับ ตอนนี้ฤดูฝน เขียวขจีนะครับนี่ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศของการเดินทางในวันนี้นะครับที่เก็บมาฝากนะครับ เราได้เห็นความชุ่มชื้นของต่างจังหวัดนะครับ ถือว่าเอาบรรยากาศหลังฝนมาฝากนะครับ ได้เห็นเห็นกันแล้วก็ได้ผ่อนคลายนะครับกับ หลังจากได้ชมคลิปนี้นะครับ ผ่อนคลายในการเดินทางไปด้วยกัน ในบรรยากาศของ ถนน ราศียางชุมน้อยนะครับ แถวนี้ก็ปลูกหอมกระเทียมนะครับ แถวตำบลส้มป่อยนะครับ หรือว่าหลายตำบลในพื้นที่ของราศีเองก็หอมกระเทียมเยอะนะครับ จะออกท้ายๆช่วง หลังจากยามชุมน้อยแล้วครับ ท้ายๆนู่นละ ปลายปลายมกรากุมภานะครับ หอมกระเทียมที่นี่แล้วหัวโตด้วยนะครับ หอมราศีสไลด์ หัวโตนะครับ บรรยากาศ ตรงนี้บ้านยางน้อยตำบลเมืองแคนนะครับ ผมก็ยังสับสนอยู่เมืองแคนเมืองคงนะครับ ตกลงผมผมไปจำผิดเองนะครับตำบลเมืองแคน ตรงนี้คือตำบลเมืองแคนเขตพื้นที่นะครับ เราวิ่งผ่านอยู่ตอนนี้นะครับ นี่สวยงามนะครับ ถนน เรียบดี น่าจะทำถนนแล้วครับตอนนี้นี่ มีการขยายถนนแล้วครับ เห็นป้าย กำลังก่อสร้างนะครับ นี่ขยายน่าจะเป็นขยายเลนนะครับไหลทางนะครับ ตรงนี้นะครับ ห้วยฝายห้วยฝายหลวงนะครับ นี่ ขยายไหลทางแล้วนะครับ บรรยากาศของการเดินทางในวันนี้นะครับ ช่วงประมาณ ช่วงเช้าเรียกว่าช่วงเช้านะครับ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่ทางการเดินทางของพวกเราที่นำมาฝากนะครับ หมู่บ้านก็ ชะลอนะครับ เพราะว่าเครื่องจักรกำลังทำงานนะครับ โอ้ย่างปลาเข็งหรือเปล่าเมื่อกี้ เออปลาปลานิลหรือปลาเข็ง
ปลานิลปลานิล
โอ้ปลานิลนะครับ อยากได้ปลาเข็งนะ อ่านะครับเราจะ จบคลิปกันตรงนี้นะครับ เพราะว่าเส้นทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็เราก็จะใช้ เรียกว่าสมาธินอนในการขับรถนะครับ ผู้บรรยายคลิปนี้แหละครับ <laughs> พบกันในบรรยากาศต่อไปนะครับ สวัสดีครับ